สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเซริเทขั้นสูงสุดของ ชั้น ของเลเวล 58 นะครับ ว่ามันจะยากแค่ไหนกัน เดี๋ยวผมจะลองไปเลย กดเข้าไปเลยครับ โอเค เอาชุบชีวิตก่อนนะครับ เพราะว่าเราอาจจะตายบ่อย เราเข้าห้อง อันนี้คือห้องบอส เราเข้าห้องบอสเลยครับ เข้ามาปุ๊บเราจัดตัวก่อน โอเค เราจัดตัวก่อน ตัวประมาณนี้ก็แล้วกัน เนี่ยจะเป็นคลิปแรกของผม ผมอาจจะไม่ค่อยแบบชินนะครับ ชกไปปุ๊บแม่งติดตันเลย โชคดีนะครับเนี่ย นี่ห้องบอสนะครับเนี่ย
もうちょっと捕まっとっても
เพราะว่า speed บอสอยู่ที่ 99,999 ส่วนผมอยู่ที่ 3,300
よかった。散れ、千本桜。
พอดีผมเล่นเซิร์ฟหลังหน่อยครับ เซิร์ฟ 104 ผมเล่นเซิร์ฟ
もうちょっと。
104 มันเลยมาช้าครับ ไอเนี่ยครับ ก็มาดูที่ shop มีอะไรน่าซื้อไหม ไม่มี ปกติใน shop เวลาเราซื้อแค่เศษแดงก็พอนะครับ เพราะว่าอย่างอื่นน่ะ ผมคิดว่าเราไม่จำเป็นต้องซื้อ เพราะมันเติมเงิน หรือไม่ก็เล่นๆไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวมันก็ได้ แต่เศษแดงก็คือเราต้องซื้อเพราะว่ามันใช้เยอะครับ
引けば老いる。
ถ้าไม่เจอเศษแดงผมก็ไม่ซื้อ ก็ตี อันนี้ก็คือตีห้องทั่วไป โอ้โห ฝั่งมันตีแล้วครับ ตอนนี้น่าจะแรง โอ้โห
散れ、千本桜。
แรงแน่นอนครับ โอ้โห มันเอาผมตายเลยอะ โอ้โห ดีนะครับ ผมมีบัฟ โอ้โห แม่งเอาอีก ยังไม่จบ ถ้ามันตีย้ำๆอย่างเงี้ย เดี๋ยวบัฟผมว่าน่าจะแตกครับ ไอ้นี่ มันคือบัฟจากเซเลเทนะครับ ที่แบบว่าผ่านด่านแรกๆอะครับ แล้วมันได้ แต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าต้องเก็บ ต้องแบบ เก็บหีบไหนอะ เอ้ย ต้องเก็บบัฟอะไรมันถึงจะได้โล่นี้แต่เพราะว่าผมแบบกดมั่วๆไปไง
もうちょっと捕まっとってもよかった。散れ、千本桜。
โอเค ได้เลือดกลับมาครับ โอเค อันนี้วันนี้ เวลากด buff เราก็พยายามเลือกที่มันเป็นออไว้อะครับออไหม หรือไม่ก็เลือกตรงที่แบบตัวแบกเรา เล่น เหมือนผมตัวแบกผมก็เป็นเผ่าสิงโตกับเผ่ามังกรใช่ไหมครับ ผมก็จะเน้นไปที่ซางสองสายพันธุ์นั้น มังกรกับสิงโตอะไรเงี้ยครับ เผ่าอื่นผมก็ไม่เล่นนะ โอ้โหผมโดนฟาดครับ อันนี้ไม่เท่าไหร่ครับ แต่ว่าที่มันแรงก็คือคิมบาจิ ฟาดโคตรแรงเลย แต่ผมจะบอกอย่างหนึ่งว่าเทคนิคการลงอันเนี้ยก็คือ เราควรจะเก็บอะไรก็ตามครับที่มันเพิ่ม HP เพราะว่า
散れ
ผมว่าคืออะไรคือของเพิ่ม
千本桜。
HP อ่ะคือมันดีครับ ถ้าสมมติว่าเราเก็บพวกของเพิ่ม
引けば老いる。
damage มันก็ดีนะ แต่ว่าของเพิ่ม damage มันมีเยอะอยู่แล้ว
せば死ぬ。
แต่ของเพิ่ม HP เนี่ย
戦う。
คือแบบนานๆนานๆเราจะเจอครับ เนี่ยเห็นไหมของเพิ่ม damage มันมาอีกแล้วครับ แต่อันนั้นเราไม่เอาชุบเราเอาแต่ monster เราแต่คนละ แต่ของเพิ่ม HP เนี่ยคือนานครับ แต่รอบนี้ผมมี ulti น่าจะผ่านแบบชิวๆ ว่า ตัวแบกผม2ตัวงินกับ
もうちょっと捕まっとっても
เบียวคุยะผมมี
よかった。
สบาย
散れ千本桜。
เอาอันนี้ครับ ผมอ่านด้วยนะครับเมื่อกี้เวลาจะเลือก เพราะว่าแบบชั้นบอสคือเราต้องอ่าน แต่ว่าชั้นก่อนหน้านี้อ่ะ คือมันไม่ต้องอ่านก็ได้ครับ เพราะว่าผมกด auto ไง เวล58อ่ะเวล58มันจะกด auto ได้นะครับ คือเราไม่ต้องกดมือเองนะครับ เนี่ยเราไม่ต้องกดมือเองแบบนี้
散れ
มันจะ auto ให้เราเลยปุ๊บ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 แป๊บเดียว
千本桜。引けば老いるぞ。
แต่อันนี้ผมอ่านเพราะว่าแบบ มันชั้นสูงชั้นนี้มันสูงนะครับ ของมันก็เลยดี แล้วมอนมันเก่ง นี่มอนมันเก่งนะครับเนี่ย เห็นผมแบบตีแบบเนี้ย แม่งโคตรเก่งอะครับ จริงๆ แต่ผมมันเสือกโหดด้วยไง
ビビってんじゃねえよ、おい。もうちょっと捕まっとってもよかった。散れ
ตีไปเรื่อยๆครับ
千本桜。ビビってんじゃねえよ、おい。もう。
อันนี้ก็คือ ห้องอะไรวะ อ๋อโอเค อันนี้มันคือห้องบอส กับอันนี้ห้องชุบชีวิต เราไม่เอาชุบชีวิตครับ เราไปห้องบอส ห้องนี้คือห้องปู่ยามะ แบบให้ของเยอะมากเลยนะครับ ถ้าเราดูจากตอนที่ผมกดเมื่อกี้อะ ถ้าเราชนะมันนะ ผมไม่รู้เหมือนกันว่าผมจะยังไง
春光。
ซัดไปก่อน ผมเอาเคียมาจิขึ้นหน้าเนี่ย เพราะว่าทีมผมอะคือ damage มันเยอะ ตัว damage มันเยอะอยู่แล้วไง ผมก็เลยเอาเคมบาจิขึ้นหน้าเพื่อให้มันเพิ่ม
もうちょっと捕まっとっても
critical ให้ตัวข้างหลัง
よかった。
เพราะเคมบาจิเนี่ยเวลามัน ulti อะ
散れ
มันจะเพิ่ม critical ให้ตัวด้านหลังอะ
千本桜。
3ตัวเลยครับ โอ้โหอันนี้มันไม่ได้ตีเลยสบายเลยกู
聞けばおいせばし。
เนี่ยดูตัวข้างหลังผมฟาดดิ โอ้โหเฮีย
何少しだ。
โคตรจะแรงอะ บักโตไซ อันนี้มันจะสุ่มนะเมื่อกี้ แบบว่าจะได้เป็นของอะไร เป็นแบบ เป็นเซเลเท เป็นอารีนา หรือไม่ก็เป็น อีกเหรียญนึงครับ ผมจำไม่ได้ น่าจะเป็นเหรียญเคมพาจิ
もうちょっと捕まっとっても
มันจะสุ่มนะว่าจะได้อะไร มันไม่ใช่แบบให้
よかった。
3,000 อันเลยอะไรเงี้ยครับ มันจะสุ่ม ก็มีความขี้โกงเราอยู่นะครับ เพราะเหมือนเอาเหรียญมาล่อเราให้มันดูเยอะๆ ให้เรามาเสียรอบกับมัน แต่จริงๆเราไม่ได้อะไรจากมันเลย
春光。
ビビってんじゃねえよ、おい。もうちょっと。
โอเค ก็จบลงไปได้ด้วยเท่านี้นะครับ ก็เราก็เปิดของครับ ส่วนมากเปิดหีบนี้ไม่ค่อยมีอะไรครับ ผมแนะนำสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีงบนะครับ เวลาเปิดหีบเนี้ย คือแบบตั้งแต่ชั้นแรกอะครับ จนมาถึงชั้นนี้ ให้เราเปิดที่ 30 พอครับ เนี่ย ถ้าไม่ค่อยมีงบนะ เปิดแค่ 30 พอ เพราะมันถึง 40 ใช่ไหมครับ เรากดที่เจอกันครั้งหน้าได้เลยครับ กดตั้งแต่ชั้น1อะยันชั้นสุดท้ายเลยนะครับ ยังไงอะก็ได้กำไรจากหยกครับ แต่คือผมไม่รู้ว่าจะได้กำไรจากหยกเท่าไหร่ ผมไม่เคยคำนวณ แต่ว่าผมกดแค่ถึง 30 40 นี่ผมไม่กดแล้ว เพราะว่า มันจะแบบเริ่ม ถ้าเรากด 40 ตั้งแต่ชั้นแรกจนชั้นสุดท้ายอะ มันจะติดลบครับ หยกมันจะติดลบ แต่ถ้าสมมติว่าเรากดตั้งแต่ชั้นแรกยันชั้นสุดท้ายเนี่ย แค่30อ่ะชั้นแรกมันติดลบแน่นอน ชั้นที่2อ่ะมันเริ่มเท่าทุน ชั้นที่3มันจะกำไร แล้วก็เราก็แค่วัดดวง เพราะว่าแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราดวงดีจริงๆอะครับ เหมือนเมื่อกี้ผมก็กดได้ไอ้ที่สุ่มใช่ไหม แต่ถ้าสมมุติว่าเราดวงไม่ดีจริงๆอะครับ คือมันไม่ได้ มันก็ไม่ได้อะไรอยู่แล้ว เราไม่ต้องไปสุ่มหลายครั้งหรอกครับ อันเนี้ย มันเปลือง โอเค ผมก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูด้วยนะครับ ก็ไม่รู้จะมีคนมาดูไหม ก็ฝาก Subscribe ผมด้วย แล้วก็วันหลังผมก็จะมารีวิวอะไรอย่างอื่นในเกมนี้ให้ดูอีก เช่นแบบเปิดปูยามะใน patch ที่จะมาอะไรอย่างเงี้ยครับ มาวันที่เท่าไหร่นะครับ ปูยามะมาวันที่ 19 20 อะไรอย่างเงี้ย แล้วแต่เซิร์ฟเวอร์นะครับ เซิร์ฟเวอร์ผมน่าจะมาวันที่ 20 ครับ น่าจะมาช้าหน่อย เซิร์ฟอื่นน่าจะมาวันที่ 19 ครับ ก็ยังไงก็ฝากผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ